อยู่ แล้วลูกพี่ขายไปได้กี่พันละ
ไม่ได้ขายเลย
อ๋อไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ครับอาจารย์ เอาเจ็ดร้อยได้ไหม
สามบาทได้ไหม
ไม่ได้
ผมเหมามาไม่ได้ขายเลย
เอาลูกพี่ห้าร้อยแล้วกันเอาเท่าทุนเลยเก็บมาไว้นานแล้ว
มีเขามาขอเอาคืนไปใบ
วัยรุ่นมันตาคมยังไม่เหี่ยว
เออ ซน
รับเสมอ
ซนไปเที่ยวไม่ยอมกลับมาทำงาน
ผมนั่งตากลมอยู่ร้อน
วางไหนพี่วางไหน
ไม่ได้วางเลยเล่นเลยซื้อของที่ยอด
ร้อยเดียวนะครับ
มา พาพี่กุมารไปทานข้าวดีกว่าครับ พี่กุมารทานข้าวดีกว่า
วันอาทิตย์เขาว่าคนเยอะเหรอ
เยอะเยอะพวกเนี้ยครับ
หรอ
เนี่ยยิ่งมีงานประกวดนะ
อ๋อ
ของไม่กองเลยนี้
ร้อยไม่ได้เหรอพี่
เจอสายตรงหลวงปู่หงษ์ พี่ตั้มพายชุมพล
เอาเอาก็อีก
ใครก็เมาได้ไอ้เหี้ย
เออ เออ วันไหน
เอาแกงส้ม
คุยได้พี่ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้า อะไรคะ
ผัดกะเพราไข่ดาวอ่ะ
จ้าผัดกะเพราไข่ดาว เรียกทำไมเรียกทำไม เรียกทำไมเดี๋ยวจะไปให้ หาเอา
กระเพาะปลา
จ้า เอาอะไรดี
เอาว่าวิกระเพาะปลากินข้าวดีกว่า
เอาอะไรดีคะ อะไรก็ได้ค่ะมีพะแนง ได้ค่ะพี่ปลาปลาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาว่า วันนี้แล้ว
มีทอนไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวโอนให้กันเลย
โอ้จ้าจ้าจ้า ห้าสิบบาทนะจ๊ะอะไรลูก
งั้นเอา เอาแบงค์ร้อยคืนมา
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
เดี๋ยวผมโอนให้
จ้าจ้าจ้า ค่ะ แบงค์ร้อยคืนไป โอนให้ห้าสิบบาทเนาะจ้ะ อ่ะ อ่ะเอาตัวเองไม่ต้องโอนละ อ่ะเอาไปเลย ตัวเองแบงค์ร้อยเนาะ
เอาผมครับ
จ้ะนี่นะลูก เอาอะไรคะ
เฮ้ยร้อนๆจะร้อน
ไว เดี๋ยวนี้แพง
กะเพราไข่ดาว
จ้ะ ทอดไข่ดาวให้แม่อีกลูก ทอดไข่ดาวลูก กะเพราไข่ดาวนะ
ไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวลูก
เอาไหมโอ้ยเอากระเพาะปลา
ห้าสิบบาทอ่า เอาไข่ดาว น้ำปลาไหม น้ำปลาไหม น้ำปลาน่ากิน
ทอดไข่ดาวให้แม่ก่อนลูก อันใครใครใครก่อนคะ คะอะไรคะ อันนี้อร่อยนะ
นี่ โอเค
ไอพิซซ่าแล้วทำไม
นั่งทานข้าวกันที่มา อึบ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  มาทานข้าวกันจ้าที่เพชรพรหมขุน อร่อยไหม น่ากินไหม ได้ปลาหลวงปู่มาสองตัวนะครับ ย่อยๆ ปลาเงินปลาทอง ปลาเงินปลาทอง เจอสายตรง เซียนใหญ่เลย พุทธะเพียบเลยแต่ว่าราคาแรงอยู่นะไว้ไปหาในกลุ่มดีกว่านะครับ ปลาปลาปลา นี่ได้ปลามา ปลาปลาปลา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ ไว้คลิปหน้า จะพาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปวัด ดาวดึงส์สมุทรสงครามครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยก็ถ่าย ไม่ดียังไงก็เดี๋ยวค่อยพัฒนา ต่อไปนะครับ ขออภัย โปรดติดตามแฝดช่องแฝดพรหมบุตรด้วยนะครับ เผยแพร่บารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยครับ อ่า สวัสดีครับ